พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าจอยเกษตร 5G อีกแล้วจ้า เบิ่งค่ะพี่น้อง วิธีการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแบบฟ้าวๆ ฝนตกมาใส่เลย ทั้งๆ ที่หญ้ากะฮกค่ะพี่น้อง ใส่แบบใส่ถุงปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดเองนะคะ แบบนี้จะสะดวกสบายนะคะพี่น้องนี่ ง่ายต่อการใส่แล้วก็ถังปุ๋ยเฮาก็บ่ได้ซื้อพร้อมค่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดเองค่ะ ใส่ถังเก่า ใส่กระสอบปุ๋ยเก่ามาทำเป็นอันถุงใส่ปุ๋ยจ้ะ ใส่พอประมาณส่ำนี้นะคะพี่น้อง อายุของข้าวโพดตอนนี้ 12 วันแล้วนะคะ ประมาณ 12 ถึง 15 มื้อใส่ได้เลยค่ะพี่น้อง ช่วงระยะแรกๆ ของการใส่ปุ๋ยสำหรับพื้นที่ที่ข้าวโพดเฮาบ่งามนะคะ มันจะอ่อยให้ข้าวโพดได้ขึ้นเร็วนะคะ ปุ๋ยที่ใส่ก็คือปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ยูเรียอย่างเดียวนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ใส่ข้ามหญ้าข้ามยูไปเลยค่ะ หญ้าก็ฮกๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะคะ เพราะว่าเฮาฟ้าวนำฟ้าน้ำฝนจ้ะ ปกติแล้วจะเอาหญ้าออกก่อนค่ะพี่น้อง ที่นี่ฝนตกมาพอดีพอดี ก็เลยเอาข้าวโพดให้งามก่อนนะคะ อันดับแรกที่เฮาจะจัดการก็คือทำให้ข้าวโพดงามก่อน แล้วก็ต่อมาก็หนอนนะคะพี่น้อง บางท่านก็ถามมาว่า ระหว่างหนอนกับการใส่ปุ๋ย จะจัดการตัวไหนก่อน ป้าจอยเกษตร 5G อยากจะให้แนะนำให้การ คือมันขึ้นอยู่กับฟ้าฝนนำค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดฝนตกมาปุ๊บเนี่ย เฮาต้องจัดการใส่ปุ๋ยก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนบ่ทันตก เฮาก็ต้องจัดการหนอนก่อนก็ได้ค่ะพี่น้อง เฮาก็เบิ่งนำว่าแปลงของเฮาเนี่ยหนอนระบาดแค่ไหนนะคะ แปลงตัวนี้หนอนระบาดคือกันค่ะ กัดยอดหมดคือกันค่ะพี่น้อง ยอดก็กุดเบิด แต่ว่าเฮาก็ต้องทำให้ข้าวโพดเฮานี่งามก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาฟ้าวนำฝน เพราะว่าในแปลงตัวนี้เฮาจะปลูกแบบอาศัยน้ำเทวดา อาศัยน้ำฝน บ่มีน้ำ บ่มีไฟฟ้าค่ะพี่น้องนะคะ เฮาบ่ได้เจาะบาดาลนะ ทั้งๆ ที่หนอนก็ระบาดเต็มที่เลยค่ะพี่น้องนี่ หนอนกัดแทบทุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่หนอน นี่พี่น้อง ตัวหนอน นี่ค่ะ หนอนระบาดแล้วนะคะ บ่สายเกินไปค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องจัดการเอาปุ๋ยใส่ก่อนค่ะ เพราะว่าเฮาจะดัดแปลงให้ข้าวโพดงามก่อนนะคะ ปกติแล้วเราต้องจัดการหญ้าออกก่อนจั่งใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง แต่ว่าแปลงนี้เฮาบ่มีน้ำ บ่มีอันบ่อบาดาลเนาะ เฮาก็เลยจำเป็นต้องรีบค่ะ รีบนำฟ้านำฝนเนาะ ก็มีคนถามเข้ามาว่า เวลาเฮาฉีดยากำจัดหนอนนี่ เฮาสามารถใส่พวกฮอร์โมนผสมกันกับถังฉีดยากำจัดหนอนได้บ่พะนะ ได้คือกันค่ะพี่น้อง ได้คือกัน บ่มีปัญหานะคะ สำหรับป้าจอยแล้ว ป้าจอยจะบ่ใส่ในราคาที่แพงนะ ป้าจอยจะใส่ปุ๋ยเกล็ดค่ะพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดตราทุ่งเศรษฐี ใส่ประมาณ 3 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ แล้วก็จะมียาหนอนอีมาเมกตินทวี 5 นะคะทุกคน ทวี 5 นี่ถ้าเกิดข้าวโพดประมาณเท่านี้ หนอนเพิ่นก็โตบ่ใหญ่เนาะ เฮาก็จะใส่ประมาณ 1 ช้อนพูนนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าข้าวโพดถึงเข่า หนอนมันก็จะโตใหญ่เด้บัดนี้ เฮาก็ต้องใส่ประมาณ 1 ช้อนแกงครึ่งนะคะ เพิ่มปริมาณในการใส่ยานำค่ะพี่น้อง ตัวนี้ได้ถ่ายทอดมาให้พี่น้องเบิ่ง การใส่ปุ๋ยตัวนี้เฮาจะถ่ายทอดเป็นระยะระยะนะคะพี่น้อง เดี๋ยวช่วงที่ฉีดพ่นสารกำจัดหนอน เดี๋ยวป้าจอยจะมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เอาวิธีใส่ปุ๋ยไปก่อนค่ะพี่น้อง ปกติแล้วป้าจอยจะใส่ปุ๋ยอยู่ที่ 1 เดือนเนาะ 1 เดือนค่อยใส่นะคะ ก็พอดี ก็ที่จะใส่ช่วง 10 กว่ามื้อนี่ก็คือหมายถึงว่าข้าวโพดแปลงนี่ ดินเฮาบ่อุดมสมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะ เฮาต้องเบิ่งข้าวโพดเฮานำนะคะ ถ้าเกิดข้าวโพดเฮางาม เฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่ค่ะพี่น้อง ก็ต้องเบิ่งข้าวโพดของเฮางามนำ ทั้งๆ ที่ป้าจอยได้ลองก้นหลุมไปแล้วนะคะ มันก็ยังบ่ทันงามเลยค่ะพี่น้อง มันจะอยู่เหลืองแอะแมะแอะแมะอยู่แบบนี้นะคะ ช่วงงามก็งามอยู่ค่ะ ช่วงที่เป็นดินที่ป้าจอยจกออกมาจากนานะ ขุดใส่รถแมคโครมานะ มันจะเป็นดินคล้ายๆ กับดินหิน ดินสีแดงๆ นะคะ มันก็เลยทำให้ข้าวโพดเนี่ยคล้ายๆ กับขาดสารอาหาร ขาดแร่ธาตุแน่ ก็เลยต้องบำรุงข้าวโพดให้งามกว่านี้นะคะ การใส่ปุ๋ยถ้าเฮาใส่แบบนี้บ่ถึงครึ่งวันค่ะพี่น้อง 10 ไร่นี่เราจะใส่แค่ประมาณ 5 ถึง 6 ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาจะใส่เป็นกระสอบใส่ปุ๋ยเนาะ ราคาประหยัดนำนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ใน EP ที่ป้าจอยวิธีการทำเครื่องหยอดปุ๋ยนะคะ ทุกคน ป้าจอยได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใส่สะดวกสบายมากเลยค่ะพี่น้อง ปุ๋ยของเฮาจะอยู่ในระดับนี้นะคะ นี่ จะอยู่ในระดับนี้ไปเลยค่ะพี่น้อง มันจะบ่ถูกยอดนะคะ เพราะว่าท่อ PVC เฮานี่มันจะลงมาข้างล่างถึงเหง้าของข้าวโพดเฮาพอดีเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยแบบง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง ใส่คนละข้อง คนละข้อง คนละหนึ่งแถวนะคะ สรุปแล้วแปลงนี้เฮาจะหมดปุ๋ยยูเรียอยู่ประมาณ 5 สอบค่ะพี่น้อง 5 สอบต่อ 8 ไร่นะคะ รู้สึกว่าจะใส่เยอะแล้วล่ะนี่ ปกติจะใส่อยู่แค่ 4 สอบเท่านั้นนะคะ ก็สามารถ เฮาก็กำหนดได้อยู่ค่ะพี่น้องว่าเฮาจะหมดน้อยหรือหมดหลายปานใด เฮาก็ต้องใส่ในปริมาณที่พอควรนะคะ แต่ว่าตัวนี้เฮาจะใส่อยู่บ่หลายดอกค่ะพี่น้อง นี่แค่นี้เอง เพราะว่าข้าวโพดเฮามันบ่งาม เฮาก็เลยต้องใส่จนเห็นเม็ดข้าวโพดพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะประมาณเลยเข่าขึ้นไปอีกเนาะ เฮาจั่งจะใส่อีกรอบที่สอง ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยต้นเล็กๆแบบนี้ เฮาต้องใส่สามครั้งด้วยกันนะคะพี่น้อง ต้องใส่สามครั้งเลย ครั้งแรกก็ประมาณ 12 ถึง 15 วันแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ครั้งแรกนะคะ ครั้งที่สองก็จะประมาณข้าวโพดถึงเอวเนาะ เพราะว่าดินตัวนี้มันเป็นดินที่ทรุดโทรมนะคะ ครั้งที่สามก็คือช่วงที่เอาผลผลิตแล้วนะ แต่ละพื้นที่จะใส่ไม่เหมือนกันค่ะทุกคน ครั้งที่สามคือช่วงเอาผลผลิตประมาณ อายุของข้าวโพดประมาณ 55 ถึง 60 วันก็ใส่ได้ค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นนะคะ บางคนก็ใส่ 50 วัน คือมันแล้วแต่โอกาสของสะดวกของแต่ละบุคคลของเฮานะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่าพี่น้องของเฮาคงได้รับความรู้เกี่ยวกับเวลาเฮาทำคลิปนะคะ โอกาสนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราได้ทำคลิปที่มีสาระและก็มีความรู้อีกต่อไปนะคะ โอกาสนี้ป้าจอยเกษตร 5G ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ